ตายแล้วย้อนกลับมาบ้านเรือนเพื่อรับส่วนกุศลจากญาติ เมื่อมนุษย์ตายลงไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่จะมารับตัวไปที่ยมโลกทุกรายเสมอไป ผู้ใดทำบุญหรือบาปไว้มากกำลังบุญหรือบาปนั้นจะดึงดูดไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสมเองแต่ถ้าบุญก็ทำบาปก็สร้างปะปนกันไปในขณะใกล้ตายจิตไม่ถึงกับเศร้าหมองแต่ก็ไม่ผ่องใส หรือตายด้วยอุบัติเหตุไม่ทันได้รู้ตัว กายละเอียดจะหลุดออกมายืนมองเห็นตัวเองพูดกับใครก็ไม่มีใครพูดด้วยเมื่อนั้นจึงรู้ว่าตัวเองตายแล้วในระหว่างเจ็ดวันนั้นถ้ากายละเอียดของผู้ตายนึกถึงบุญที่ตนเคยได้ทำเอาไว้ ใจก็จะผ่องใสได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่เป็นสุคติ แต่ถ้านึกถึงบุญไม่ออกพอครบเจ็ดวันก็จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นกุมภัณฑ์มารับเอาตัวไป ในเรื่องหลังความตายนั้นหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านก็ได้เทศนาเอาไว้เช่นกันว่า บรรดาผู้ที่ล่วงลับไปนั้นท่านสอนเอาไว้ในติโรกุณฑกัณฑสูตรว่าใครจะอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหนประเทศใดเมืองใดก็ตามเวลาตายแล้วจะต้องกลับเข้าไปถึงบ้านถึงเรือนถึงพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรของตนเป็นลำดับลำดาถ้าไม่ถูกกรรมหนักบังคับให้ไปตกนรกเสียก่อนมีช่องทางไหนที่จะไปหาญาติวงของตนได้ทุกหนทุกแห่งโดยไม่มีคำว่าหลงทางนี่คือญาติมิตรที่ตายไปแล้วแล้วกลับเข้ามาในบ้านญาติมิตรของตนตายที่ไหนก็มาหาญาติมิตรเพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพ่อแม่พี่น้องที่เคยเป็นพ่อแม่มาดั้งเดิมในเวลาตายแล้วก็ต้องย้อนกลับมา ท่านบอกไว้ในติโรกุณฑกัณฑสูตรว่า เข้ามาแอบอยู่ตามข้างบ้านข้างเรือนบ้างเข้ามาอยู่ข้างฝาเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ทุกซอกทุกมุมในบ้านเรือนของญาติมิตรของพ่อของแม่บ้าง แต่เวลาพ่อแม่พี่น้องซึ่งเคยอยู่ร่วมกันในเวลามีชีวิตอยู่ก็รับประทานด้วยกัน มีอะไรถึงกันหมดนั้น พอตายไปแล้วเท่านั้นกลับมาก็มาแอบดูพ่อดูแม่ดูญาติมิตรวงที่กำลังรับประทานอาหารกันอยู่ในนั้น ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะไม่ใช่วิสัยของเปรตผีมนุษย์ที่จะมาร่วมกินร่วมอยู่ด้วยกันได้เช่นนั้น ถ้าหากญาติมิตรมีความรู้สึกเป็นห่วงใยในผู้ล้มผู้ตายที่จากไปนั้นได้ทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บรรดาเปรตทั้งหลายที่มานั้นเปรตเหล่านั้นก็จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก่อนจะจากไปก็จะอนุโมทนาสาธุการแก่ญาติมิตรของตนแล้วไปสวรรค์ได้เพราะอำนาจแห่งส่วนกุศลที่หนุนท่านเหล่านั้นให้พ้นทุกข์ในความเป็นเปรตผีเสียได้นี่ท่านแสดงไว้อย่างนี้เปรตประเภทที่จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นมีมากมายก่ายกอง ด้วยเหตุนี้จอมปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นจึงสอนไว้ว่าเมื่อล้มหายตายจากกันไปแล้วอย่าลืมบุญลืมคุณลืมความระลึกนึกถึงกันแล้วให้บำเพ็ญส่วนกุศลอุทิศไปให้ท่านผู้ล้มผู้ตายจะได้รับการสนับสนุนจากการสร้างบุญสร้างกุศลไปให้นั้นแล้วพ้นทุกข์ไปโดยลำดับ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ติโรกุฑฑสูตรเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเปรตของพระเจ้าพิมพิสารหรือเปรตที่อยู่ภายนอกฝาเรือนพระสูตรนี้กล่าวถึงเรื่องราวของเปรตหรือญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว คำว่าเปตาแปลว่าผู้ล่วงลับไปแล้วหรือแปลให้เข้าใจง่ายก็คือผู้ที่ตายไปแล้ว ในที่นี้หมายเอาผู้ที่ไปเกิดในภพของเปรตหรือเปรตวิสัย สัตว์จำพวกนี้จะถูกส่งกลับมาหาญาติปีละครั้งเพื่อรับทักษิณาหรือบุญจากญาติของตนถ้าเปรตตนไหนยังพอมีบุญอยู่บ้าง พวกญาติก็จะระลึกนึกถึงแล้วก็จะจัดข้าวปลาอาหารและของควรเคี้ยวที่ญาติชอบไว้รอพวกญาติของตน ด้วยการนำไปถวายพระสงฆ์แล้วอุทิศส่วนบุญไปให้พวกเปรตเหล่านี้เมื่อได้ส่วนบุญแล้วก็จะพากันให้พรแก่ญาติของตนตามอัธยาศัยเช่นให้พรว่าขอให้ญาติของตนจงเจริญรุ่งเรืองบางพวกก็จะคอยมาดูแลรักษาญาติของตนให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งหลายบางพวกบุญน้อยหรือมีกรรมเก่ายังหนักอยู่กลับมาแล้วญาติไม่ระลึกนึกถึงจึงไม่ได้จัด พวกเปรตเหล่านั้นก็จะเสียใจร้องไห้กลับไป ที่พระพุทธองค์ตรัสพระสูตรนี้เพราะสืบเนื่องมาจากเปรตที่เคยเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารพระราชาแห่งแคว้นมคธมาเข้าปรากฏให้เห็นในความฝันด้วยรูปร่างผอมดำและเปลือยกาย พระองค์จึงทำบุญอุทิศไปให้พวกเปรตเหล่านั้นจึงพ้นจากสภาพนั้นกลายเป็นผู้ที่มีร่างสมบูรณ์ผิวพรรณผ่องใสสวมใส่เสื้อผ้างดงาม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าที่ภพของพวกเปรตนั้นไม่มีการทำไร่ไถนาไม่มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่มีการค้าขายด้วยเงินและทองเหมือนในโลกมนุษย์ พวกเปรตเหล่านั้นจึงมีชีวิตอยู่ได้ด้วยทานที่พวกญาติอุทิศไปให้ อาจจะมีคำถามว่าแล้วทานที่พวกญาติอุทิศไปให้แต่โลกนี้จะถึงพวกญาติเหล่านั้นหรือ พระองค์ยืนยันว่าถึงทรงอุปมาให้ฟังว่า เปรียบเสมือนน้ำฝนที่ตกลงที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใดทานที่ทายกถวายแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วฉันนั้น และเปรียบเสมือนห้วงน้ำที่เต็มด้วยน้ำย่อมทำให้มหาสมุทรเต็มได้ฉันใด ทานที่ญาติถวายแล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉันนั้น พระสูตรนี้พระสงฆ์นำมาเป็นบทอนุโมทนาเวลาญาติโยมทำบุญอุทิศแก่ญาติผู้เสียชีวิตแต่ในประเทศไทยนำมาเฉพาะส่วนท้ายคือเริ่มตั้งแต่อทาสิเม อทาสิเมเป็นต้นไป การทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้วายชนนั้น เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ชาวพุทธกระทำสืบทอดกันมา โดยยึดตามคำสอนของท่านผู้รู้ที่สมบูรณ์คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ละโลกไปแล้ว อันหนึ่งการทำบุญอุทิศแก่ผู้ล่วงลับนั้น ต้องทำกับผู้ที่มีศีลมีธรรมเท่านั้น เช่นพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัย บุญนั้นจึงจะถึงแก่ผู้ล่วงลับอย่างแน่นอน ตามภูมิตามกำเนิดที่สามารถรับผลบุญที่อุทิศ แต่ถ้าทำกับผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม บุญก็จะไม่ถึงแก่ผู้ตาย ส่วนกิจอื่นๆ เช่นการร้องไห้คร่ำครวญ การแสดงอาการเศร้าโศก การสวดอ้อนวอนฝากกับเทพเจ้า การเล่นมหรสพ ซึ่งบางท้องถิ่นยังนิยมทำกันจนเป็นประเพณี เช่นมีการจ้างนักร้อง ซึ่งมีอาชีพร้องไห้หน้าศพมาร้องเพลงเศร้า เช่นมอนครวญ มอนร้องไห้ ถือเป็นการไม่สมควรเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าไม่สมควรทำเลย เพราะไม่มีประโยชน์อะไร ทั้งแก่ผู้ที่ยังมีชีวิตและผู้ที่ตาย มีแต่จะสิ้นเปลืองและเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี นอกจากไม่ได้บุญกุศลอะไรแล้ว ซ้ำร้ายยังทำให้จิตใจเศร้าหมอง ด้วยบาปอกุศลทั้งฝ่ายคนเป็นและคนตายอีกด้วย เพราะทำไปด้วยความเห็นผิดเข้าใจผิด วิธีอุทิศบุญให้ถึงแก่ผู้ละโลก นอกจากนี้ในคัมภีร์ชั้นอรรถกถายังแสดงว่าทักษิณา คือบุญที่ญาติสาโลหิตอุทิศให้จะสำเร็จผล เป็นสมบัติมีอาหารมีที่พัก เครื่องนุ่งห่มเป็นต้น แก่ผู้ล่วงลับในขณะนั้นได้ ก็ด้วยองค์ประกอบสามประการคือ หนึ่ง ด้วยการถึงพร้อมแห่งทักขิไณยบุคคล เช่นพระภิกษุสามเณรผู้มีศีล สอง ด้วยการอุทิศของทายกทั้งหลาย และ สาม ด้วยการอนุโมทนาด้วยตนเองของเปรตทั้งหลาย ในองค์ประกอบทั้งสามข้อนั้น องค์ที่หนึ่งและสองขาดไม่ได้ ส่วนองค์ที่สามขาดได้ เพราะแม้เปรตจะไม่อนุโมทนาบุญด้วยตนเอง บุญที่ญาติอุทิศให้ก็ยังคงไปถึงได้บ้าง วันหรือโอกาสที่ควรทำบุญ อุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นพิเศษ ที่คนสมัยโบราณมีปัญญานิยมทำกันนั้น เป็นไปตามภูมิธรรมที่ได้ศึกษาค้นคว้ากันมา ด้วยความภาคเพียรทางจิต อันประกอบไปด้วยเหตุผลที่ตนเห็นมาเอง มิใช่เป็นเพียงความเชื่อ แต่ปัจจุบันเหตุผลดังกล่าวหายสาบสูญไป จึงเหลือเพียงความเชื่อตามปัญญาของคนสมัยโบราณ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีนิยมที่ดีงามที่น่ากระทำสืบๆกันไป เพื่อเป็นแบบแผนการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่อนุชนรุ่นหลัง วันสำคัญดังกล่าวได้แก่วันพระ วันครบรอบวันตายเจ็ดวัน ห้าสิบวัน หนึ่งร้อยวัน ซึ่งมีเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง วันพระ เฉพาะวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นวันที่ยมโลกหยุดทันทรมานให้สัตว์นรกหนึ่งวัน โลกมนุษย์ สัตว์นรกมีทุกขเวทนาเบาบางลง จึงมีโอกาสได้ระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ตนทำและอนุโมทนาบุญที่ผู้อุทิศให้ได้เต็มที่ ส่วนญาติที่เกิดเป็นเทวดาก็จะนิยมมาฟังธรรมในวันพระ และตรวจดูการทำบุญทำกุศลและอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ทำความดีในโลกนี้ ดังนั้นญาติหรือมิตรสหายที่อยู่ในโลกนี้ จึงควรสละเวลามาทำบุญในวันพระ ให้แก่ผู้มีอุปการะคุณของตน เพื่อเป็นแบบแผนที่ดีงามแก่อนุชนรุ่นหลัง โดยเฉพาะบุตรธิดาของตน เพราะเมื่อถึงคราวที่ตนละโลกไปแล้ว บุตรธิดาก็จะได้ทำบุญอุทิศให้บ้าง หากเราไม่ทำไว้เป็นแบบอย่าง เมื่อล่วงลับไปแล้ว ก็จะไม่มีใครอุทิศส่วนบุญไปให้ และไม่มีบุญให้ได้รับความสุขในภพหน้าด้วย สอง วันครบรอบวันตายเจ็ดวัน ในกรณีที่ผู้ตายใจไม่ใสไม่หมอง ขณะตายบุญไม่ทำ กรรมไม่สร้าง ผู้ตายจะวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์เจ็ดวัน ในเจ็ดวันนี้บุญบาปที่ทำไว้จะยังไม่ส่งผลในทันที พอครบเจ็ดวันแล้ว เจ้าหน้าที่จะมารับตัวไปยมโลกเพื่อรอพิจารณาพิพากษา หากช่วงนี้ผู้ตายระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ตนเคยทำได้ หรือหากญาติมิตรทำบุญอุทิศให้อย่างถูกวิธี และผู้ตายอนุโมทนาบุญ ผลบุญนั้นก็จะพาไปเกิดในที่ดีๆ ไม่ต้องไปยมโลก อุทสนรก หรือมหานรก สามวันครบรอบวันตาย ห้าสิบวัน ในกรณีที่ผู้ตายถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกพาไปยมโลกแล้ว ช่วงระหว่างเวลา ห้าสิบ วันหลังตาย คือช่วงเวลาที่ผู้ตายถูกลากตัวจากโลกมนุษย์ไปยังยมโลก ไปรอคอยลำดับคิวการพิพากษา เริ่มตั้งแต่รอขานชื่อเพื่อเข้าพบพญายมราช พญายมราชเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นผู้พิพากษาในยมโลก มีหน้าที่พิจารณาบุญบาปและลงทันทรมานสัตว์นรก สมัยเป็นมนุษย์มีกรรมเกี่ยวพันกับด้านกฎหมาย ชอบตัดสินคดีความด้วยความซื่อสัตย์ และทำบุญปนบาป บุญไม่มากบาปไม่หนัก จึงต้องสลับช่วงเวลามาทำหน้าที่ในยมโลกบ้าง เสวยสุขในวิมานชั้นจาตุมหาราชิกาบ้าง สี่ ครบรอบวันตาย หนึ่งร้อย วัน ช่วงเวลาระหว่าง ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย วัน คือช่วงกำลังถูกพิพากษา พญายมราชจะซักถามความประพฤติสมัยยังเป็นมนุษย์ เมื่อได้รับพิพากษาแล้วจะส่งไปเกิดเป็นอะไรต่ออะไร เช่นไปเกิดในยมโลก ในอุทสนรก ในมหานรก ไปเป็นมนุษย์เทวดา เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ตามกรรมที่ปรากฏ เป็นภาพหน้าบัลลังก์ของพญายมราช ช่วงนี้ถ้าญาติอุทิศส่วนบุญไปให้ก็จะยังได้รับบุญ เพราะยังไม่ได้รับคำพิพากษา เหล่านี้เป็นเพียงหลักการส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นญาติมิตรผู้ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ จึงควรศึกษาวิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ถูกวิธี และรีบทำบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลัง และอุทิศส่วนกุศลให้ในวันดังกล่าว ข้อที่ควรคำนึงถึงของผู้ใกล้จะละโลก จากข้อความข้างต้นนี้ มีสิ่งที่น่าพิจารณาอยู่ว่า ถ้าสมัยที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนาเลย หรือศึกษาแต่ผิวเผินเพราะความไม่ใส่ใจ ไม่ทุ่มเทในการประกอบบุญกุศลในโลกนี้ เมื่อละโลกไปแล้ว ถึงแม้มีผู้อุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่ว่าตนอนุโมทนาบุญไม่เป็น ย่อมไม่ได้รับส่วนบุญเท่าที่ควร นี่ถือเป็นข้อผิดพลาดของผู้ตาย กล่าวคือถึงญาติทำบุญไปให้ก็ได้บุญไม่มาก แต่ถ้าญาติไม่ทำบุญให้ก็อด หรือลูกหลานทะเลาะกันเรื่องแบ่งสมบัติ ซึ่งเราได้เห็นได้ยินกันอยู่ทั่วไป พ่อแม่จวนตายลูกหลานแย่งสมบัติกัน บางทีฆ่ากันตายก่อนพ่อแม่ก็มี ตนเองก็ต้องมาทุกข์ใจก่อนตาย เพราะสมบัติของตนเป็นเหตุ เมื่อตายไปแล้วไม่มีใครอุทิศส่วนกุศลให้เลย เพราะตนไม่ได้คบหากับบัณฑิตทางธรรม และไม่เคยทำแบบอย่างเช่นนี้ไว้ให้ลูกหลานดูเลย นี่ก็เป็นข้อผิดพลาดของผู้ตาย และสุดท้ายบุตรธิดาทำบุญอุทิศให้ แต่ทำบุญไม่ถูกวิธี ไม่ถูกเนื้อนาบุญ เช่นทำบุญกับผู้ทุศีล มีความเห็นผิดไม่เชื่อกรรม ผลของกรรมนรกสวรรค์เป็นต้น ทั้งนี้ก็เพราะสมัยที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนาเลย ไม่เคยเข้าหาพระภิกษุสามเณรผู้รู้ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งสามารถชี้แจงในโลกนี้และโลกหน้าได้อย่างกระจ่างชัด แต่กลับไปคบหากับนักบวชอื่น หรือพระภิกษุและพุทธศาสนิกชน ที่ไม่เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้า จึงไม่มีความรู้เรื่องวิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล บุตรธิดาจึงได้แบบอย่างที่ไม่ถูกต้องตามตนเอง เมื่อถึงคราวบุตรธิดาต้องการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย จึงทำไม่ถูกวิธีเช่นกัน นี่ก็เป็นข้อผิดพลาดของผู้ตาย ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตหลังความตายเป็นเรื่องลี้ลับคู่โลกมายาวนาน จนกระทั่งได้มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ในคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก คือปัญญารู้แจ้งเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ เห็นว่าสัตว์ตายแล้วไปเกิดในภพภูมิใด เสวยสุขทุกข์ด้วยวิบากกรรมดีชั่ว อะไรที่เคยทำไว้ความลี้ลับเรื่องชีวิตหลังความตาย จึงถูกเปิดเผยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ได้นำมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ